มีเสถียรภาพอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลทำไม่ถูกอันนี้เราก็บอกแล้วผมว่า พวกที่เห็นก็พยายามบอกอยู่แล้วว่าจะเพิ่มความเสี่ยงให้คนประชาชนให้ประเทศเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำไม่ได้เราไล่เขาออกไม่ได้เราก็ต้องลดความเสี่ยงของตัวเองให้มากที่สุดฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ไสวคะขอเสียงปรบมือให้กับดร.ไสวบุญมาค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงต่อไปค่ะเราจะมาปิดเวทีนะคะโดยมอบภารกิจนี้ให้กับวงพลังธรรมาธิปไตยค่ะมาสร้างความบันเทิงนะคะให้กับทุกท่านค่ะก็ลุกขึ้นมาเต้นนะคะยืดเส้นยืดสายร่วมกับพลังธรรมาธิปไตยได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับวงพลังธรรมาธิปไตยด้วยค่ะพัชชาลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าหลับกันหมดหรือยังเอ่ย อ่ะครับลุกขึ้นมาฮะช่วงนี้มาสามช่ากันดีกว่าครับผม